โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 26 นาทีแล้วนะฮะ เรากำลังจะขึ้นเขาใหญ่กันนะครับ โอ้ด้านหน้าก็ นักเดินทางเยอะแยะนะครับ มี นักปั่นขึ้นมาด้วย <laughs> โอ้โห พี่เขาใจเด็ดมากครับ โอเคเราเดินทางต่อดีกว่านะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านเนินไม้หอมนะฮะ ปราจีนบุรีนะครับ เขาใหญ่อีกประมาณ เมื่อกี้ดูป้ายน่าจะประมาณ37 กิโลเมตรนะครับ เราก็ ขับรถไป เรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ว้าวเขา โอ้เขาสูงมากเลยนะครับ เราจะขึ้นทางไหนได้บ้างวะเนี่ย <laughs> โอ้เป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่เรามาโซนอีสานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> ตื่นเต้นนะครับ ส่วนมากก็จะไปทางจังหวัด ราชบุรีนะฮะเพชรบุรีแล้วก็ กาญจนบุรีนะครับ ฝั่งโน้นซะส่วนมากนะครับ ครั้งแรกของเรานะฮะที่พาท่านผู้ชมมาตะลุยฝั่งทางภาคอีสานนะครับ โอเค เดินทางกันต่อนะฮะ เขาสูงมากฝั่งโน้นมีหมอกด้วยนะฮะวิวสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชม บรรยากาศนะครับ ข้างทางนะครับสองข้างทางนะครับ ระหว่างเราเดินทางดีกว่านะฮะไปกันเลยครับ เรามาเจอทางขึ้นแล้วนะครับขึ้นเขาใหญ่นะฮะ เส้นนี้ทะลุไหนมั่งครับ
ลงปากช่องได้ครับ
อ๋อ
110 บาทนะ
110 บาท
แป๊บนึงนะคะ
ตรงนี้ไม่น่าจะรับครับเปลี่ยนมือ
ไม่รับใช่ไหม
เอาแบงค์20กับเหรียญ
ได้ครับแบงค์20
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
นี่พอแล้วครับ มีเหรียญ 10ไหม
110 บาทค่ะ
เอาเหรียญ10ไหม
อ๋อนึกว่า 150
แค่ 110 บาทครับ ครับเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตก่อนได้ไหม ขอเปลี่ยนแบตก่อนได้ไหม
ไปตรงไหนตรงไหนให้จอด
โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนแบตก่อนนะครับก่อนขึ้นเขานะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เจอฝนกันอีกแล้วนะฮะ <laughs> เที่ยง 44 นาทีแล้วนะฮะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเขานะครับ ก็เดี๋ยว ถึงจุดหมายปลายทางก็จะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับผม บวกกับบรรยากาศฝนตกนะฮะในตอนนี้นะฮะ ก็ไม่แรงนะฮะไม่แรงนะครับ ก็ถือว่า ตกเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่นะฮะ ก็ปล่อยๆนะครับฝน บรรยากาศสองข้างทางนะครับ บนเขาใหญ่นะฮะ สถานที่กางเต็นท์
ไม่เปิด
ลำตะคอง
กวางด้วย
ใช่เห็นปะ
เห็น
เหรอ เขายังไม่เห็นกวางสักตัวเลย
จริง
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง น้ำตกเหวสุวัตแล้วนะครับอยู่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับบรรยากาศ น้ำตกกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย โอเคครับหลังจาก ท้องอิ่มเป็นที่ เรียบร้อยแล้วเราจะพาลุยนะครับไปดูน้ำตกข้างล่างกันนะฮะ โอเคไปกันเลยครับ ว่า
เห็นยังเห็นคำนั้นยัง
ใช่ ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหมทางลงเนี่ย
มันเอากล้องออกมาไม่ทันแล้ว
ไม่เขาจะเอาถ่ายให้เธอยืนรออยู่ตรงนี้
ไม่ต้อง
ทางไหน โอเคตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างกันแล้วนะฮะ เดี๋ยว จะพาลงไป ชม บรรยากาศข้างล่างกันนะฮะ น้ำลึก5 เมตรใช่ไหม น้ำตกเหวสุวัตน้ำลึก5 เมตร แสดงว่าน้ำเยอะมากนะ
กระโดดตุ๊บลงไปเลย
กระโดดไป
แล้วก็ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้
นู่นน่ะ โอ้อ้วน
อ๋อ
เห็นไหม
เราต้องไปดูข้างล่าง
ใช่เราไปดูข้างล่าง จะเห็นหรือตรงนั้นอ่ะ
ไม่เห็นหรอก
ฮะ
ไม่เห็นหรอก
โอเคเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่านะฮะไปกันครับ
แม่เขาให้เดินส่องธรรมชาติ
เอาเหรอ ข้างล่างเป็นเหวด้วยนะน่ากลัวว่ะ <laughs> เนี่ย
น้ำตกที่ไหนที่ช้างตกลงไปอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่เหวสุวัสดิ์ปะที่ไหนจะไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
มีช้างตกลงไปตาย
จริงปะ
จริง
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่จำไม่ได้ว่าที่ไหน
เขาตกข่าวปะ
พูดถึงข่าวดังต่าง
ไม่เขาอะตกข่าวนี่ไงขี่ช้าง <laughs> นี่ขี่ช้าง
เอาจริงอ่ะ
ระวังระวังลื่น นี่เรามาดูตรงนี้กัน ตรงนี้
โอ้โห
อะไร
ลงไปนี่ไม่ต้องคิดเลยผมน้ำแรงมากเลย
ใช่ก็แรงอยู่
ผมสระผมสะอาดเลยอะทีเดียวสู้
เขาบอกว่ามีถ้ำด้วยนะตรงนั้นอ่ะ
จะปีนลงไปปะล่ะ
ไปปะ
จะบ้าอะไร
<laughs> เป็นไงบ้าง ฮะ นี่ต้นหวายต้นหวายป่านี่ต้นหวายป่า ตัดไม่ได้นะ
ไหนอะ
นี่ใบนี้ เนี่ย นี่หวายป่ากินอร่อยแต่ตัดไม่ได้เจ้าหน้าที่เห็นมันเป็นพืชสงวน
ไม่รู้หรอก แล้วเขาก็ไม่กินแล้วเขาไม่เคยกินไง
อร่อยอร่อยป่าอะไรหวายเนี่ยอร่อย หวายป่า ระวัง
ลองดู
นี่ไง
กระโดดขึ้นไปเลย
<laughs> ใช่
ไม่เกิดบ้าน
นี่มาทางนี้
ไม่ชอบทำถูก โอ้โห
ชันนะ
เป็นโรคกลัวความสูงนะเนี่ย ระวังคนด้วยนะจ๊ะ
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ตรงหน้าน้ำตกแล้วนะฮะ ด้านหลังของผมก็คือ น้ำตก เหวสุวัตนะครับ สวยงามมากเลยนะฮะ คือน้ำมาแรงมากนะฮะตอนนี้ คือสังเกตได้ว่าน้ำตกลงมาจะเป็นละอองฟุ้งกระจายไปหมดไปทั่วเลยนะฮะ ท่านผู้ชมดูนะฮะ ถึงความแรงของน้ำตกที่ตกลงมานะฮะระยะความสูงนี่ประมาณ 5-6 เมตรนะครับแต่ตกลงมาเนี่ยโอ้โหละอองกระจายเลยนะฮะ แล้วตรงนี้นะครับเป็นอากาศที่ เย็นนะฮะเย็นมากเลยนะฮะตอนนี้ คือ ขึ้นมานะครับ ก็เย็นพอแรงแล้วจะมาอยู่พอ ขึ้นมาก็เย็นพอแรงแล้วนะฮะแต่ก็ถ้าได้มาอยู่หน้าน้ำตกนี่ก็ หนาวเลยนะฮะท่านผู้ชม ดูครับดูฝุ่นละอองนะฮะของน้ำนะครับกระจายไปทั่วบริเวณเลยนะฮะ นี่ก็เป็นความสวยงามของน้ำตกเหวสุวัตนะครับ ของ ปากช่องนครราชสีมานะครับ ที่เอามาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ไปแล้วเราไปดูมุมอื่นกันอีกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว จะเดินไปหาแม่บ้านนะ พอดีแม่บ้านเดินไปฝั่งนู้นนะครับ <laughs> แม่บ้านนาง ไปดูน้ำตกที่หน้าน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเป็นห่วงนาง เดี๋ยวนางตกน้ำตกท่า เดี๋ยวไปดูนางก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับพี่ นี่นางแอบมา ดูน้ำตก ด้านหน้านี่เองนะฮะ <laughs> นางแอบมา จ๊ะเอ๋เป็นไงบ้าง
โอเคดีน้ำแรงมาก
ใช่น้ำแรงมาก ดูดิคน
ตรงไหนเป็นถ้ำวะเธอ ข้างใต้ข้างหลังหรือว่าตรงนู้น
ใช่
ตรงนู้นเกี่ยวไหม
ไม่แน่ใจว่าตรงนั้น หรือเปล่า
ชอบอ่ะ แต่น้ำมันเลื่อนเราเลยเล่นไม่ได้
เขาห้ามเล่นอยู่แล้ว แต่น้ำมันตกลงมาแรงมากเลยนะน้ำป่าน้ำอะไร แรงอยู่เหมือนกัน
แต่ยังดีมันยังเป็นสีนี้
ใช่
สบาย นี่คือน้ำตกเหวสุวัต
โอเคครับ ตอนนี้นะฮะเราก็ได้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะที่ได้เอามาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะ ที่ด้านหลังของผมก็คือน้ำตกเหวสุวัตนะครับ เดี๋ยว ยังไงต่อ
เราก็พอแล้วตรงนี้เดี๋ยวรู้ว่าเราจะไปไหนกันต่อ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
โอเค ไปกันครับ
5 เมตร
ประมาณ5 เมตร ตรงนี้มันลงไปได้ใช่ไหม มันเป็นด้านบนของน้ำตกเขาห้ามลง
ใช่
ตรงนี้เป็นด้านบนของน้ำตกนะครับ แต่เจ้าหน้าที่เขาห้ามลงนะฮะน่าจะอันตรายนะ
ไม่
กลัวตกลงไป
ตกไปทุกเลย
ใช่ตกดังตุ๊บเลยเนาะ ไม่ใช่ดังแอ๊กนะ
ไปทุก
ดัง ดังตุ๊บนะ
พอแล้ว
โอเค เดี๋ยว เราจะพา
นั่นไงผมบ้าแล้วเชียว
มันมีน้ำล้างอยู่ข้างบนอยู่ ตรงไหนว่าเห็นก๊อกน้ำอยู่เมื่อกี้
ไม่ต้องล้างอ่ะ
ไปอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไปเนี่ย
จริงปะ <laughs> โอเคเราไปกันต่อดีกว่านะฮะ
สาวรักไปไหนไม่เคยจะสะอาดอ่ะ
โอเคครับหลังจากที่ขึ้นมาจากน้ำตก เขาเหวสุวัต กันแล้วนะฮะ จะเดินทางไปกันต่อนะฮะ โอเคครับตอนนี้ก็ เราเดินทางมาถึงจุดชมวิวของเขาใหญ่นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวตรง นู้นกันนะฮะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ <laughs> มรดกโลก คือมองลงไปนี่สวยเนาะ ตรงนู้นมีหมอกด้วย สวยอะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องนี่เห็นหรือเปล่านะฮะ สวยนะ วิวสวยทิวทัศน์สวยดี ว่าลงไปข้างล่างนี่
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ฝนยังลงเม็ดอยู่นะฮะยังลงปล่อยๆอยู่นะฮะ มองไปสุดฝั่งโน้นนะฮะจะเป็นเขาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นหมอกบางๆนะครับ วิวสวยครับ <laughs> โอ้ ที่แรกว่าจะไม่มาแล้วนะเส้นนี้ นี่เป็นครั้งแรกของเราเลยนะอ้วน
อืม
ที่มา ที่แรกว่าจะไม่มาแล้วเส้นนี้
ไอ้รถถังมันต้องอยู่แถวนี้แน่
เราเอาระเบิดมาวางเนี่ย <laughs> สวยนะ ฝั่งนู้นจะเป็นเขาเป็นลูกเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นไปอ่ะ ก็ไม่รู้หรอกว่าเขา
ตอนนั้น
ชื่ออะไร ตอนนั้นน่าจะเป็นหมู่บ้านคนข้างล่างหรือมั้ง
เหรอ
มั้ง <laughs> ไม่แน่ใจ พวกรีสอร์ทพวกอะไรหรือเปล่า
ไม่แน่
นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ เขาก็มีคนเข้าเข้าออกออก โอเค ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่านะฮะ สวยอะ ฝั่งนี้ก็มีอ้วน โอเค <laughs> ไปครับเดินทางกันต่อนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3:45 น.นะครับ โอเคครับทริปน้ำตกเหวสุวัตนะครับก็จบทริปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ พบกันใหม่ทริปหน้านะฮะ สำหรับทริปนี้นะครับท่านใดที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำทริปต่อๆไป แล้วสำหรับทริปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ทริปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับทริปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ